โอ้โห พี่น้ำได้รถยนต์ฟรีหนึ่งคัน แต่ก่อนที่จะไปดูว่าเรื่องอะไรถึงได้รถยนต์มาดูปากของคุณพี่ท่านนี้ก่อน ปากของคุณพี่ท่านนี้ไม่ได้คล้ำมากนักจึงสามารถเลือกสีที่ต้องการได้โจทย์ของเคสนี้คือหลังลอกขอบเป็นสีส้มพีขอมาแบบนี้ช่างเตยก็จัดให้เลยค่ะ พอเลิกงานของวันนั้นอาจารย์ตั้มได้แจ้งพวกเราว่าจะมีการไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ
เพื่อจัดโปรโมชั่นให้กับคุณพี่ที่อยากสวยและงบน้อย
สวัสดีค่ะมาสเตอร์เตยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นสักคิ้ว hair stroke ลายเส้นจากแปดใบเทาลดเหลือสี่ใบเทา
มาวันนี้เป็นวันเกิดพี่น้ำ
เนื่องในวันเกิดพี่น้ำอาจารย์ตั้มจึงได้เซอร์ไพรส์รถยนต์หนึ่งคันและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีใจแทนพี่น้ำมากไม่คิดว่าอาจารย์ตั้มจะเซอร์ไพรส์ให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้หลังจากนั้นพวกเราทุกคนจึงได้พาพี่น้ำลงไปดูรถ
พี่น้ำพี่น้ำของหัวใจดูรถความรักแฟนมูลค่าเจ็ดแสน
สวยมาก
รถคันนี้ต้องบอกเลยว่า ออกมายังไม่ถึงเดือนแต่รถน่ะมันติดไฟแนนซ์อยู่นะคะ มูลค่าเจ็ดแสนบาทให้พี่น้ำให้พี่น้ำไปส่งงวดต่อถ้า
เอ้าคือเป็นแบบนั้นล่ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเจ้าก็ยังมีเงินสดอีกก้อนหนึงอยู่
อาจารย์ทำไมมันมีแค่ใบเดียวล่ะคะ
ก็วันเกิดพี่น้ำ happy วันเกิดพี่น้ำหนึ่งเทาไงก็เอาไว้เลี้ยงหมูกระทะชาบูน้องๆพี่น้ำมันซื้อเค้กได้ตั้งหลายปอนด์เลยนะ
โอ้ยเนาะจังสี่ก็ว่าไห้เนาะทุกคนคิดเหมือนกันบ่ซอยเหม็นมาเนี่ยข่อยละงงกับการไห้ของเราอีหลี